กรุงเทพมหานคร Now live in Bangkok Thailand Today มีทางรถไฟฟ้านะครับแล้วก็วิ่งไป ข้างในนู้นนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สุขุมวิท ครับผม วันนี้ก็มาเรียน มาเรียนมาเรียน รถไฟฟ้า แล้วเราเดี๋ยวพี่จะใส่ข้อมูลด้วย ใส่ข้อมูลแล้วก็ แล้วก็ก็มีอะไรก็เพิ่มเพิ่มเข้ามา
ก็ตามที่นั่นแหละนะ
อืม
เพราะมันเราวิดีโอเราก็นานเหมือนกันนะ
อืม ใช้งานก่อสร้างเต็มไปหมดเลย สวยมาก มันเป็นหมอกแล้วเป็นควัน
ผมว่าขวัญนะ
เนาะควันรถยนต์เนาะผสมกับหมอก เนาะมันก็เลยจับตัวแล้วมันสลายช้า เหมือนเมืองในหนังเลย รู้ด้วย ไอ้นั่นขาวๆน่าจะเป็น ไอ้ไอ้ที่ถังกลมๆไซโลน่าจะเป็น โรงกลั่นน้ำมันปะ
อันไหน
แก๊สหรือน้ำมันขาวๆเห็นปะ ที่กลมๆอ่ะ
เนี่ยใกล้ๆนะ
นู่นเลย
โอ้นั่นโรงกลั่น
โรงกลั่นน้ำมันใช่ไหม
อืมโรงกลั่น
โรงกลั่นน้ำมันอยู่ใจกลางเมืองเหมือนในเกมเลยวะ
ไม่กลางนะพี่
เออ
ข้างโรงกลั่นเป็นเป็นแม่น้ำใช่ป่ะเนี่ย
ใช่เขาเขาตามกฎหมายต้องเป็นแม่น้ำ
อืม ใช่ใช่ ใกล้ๆมาก
โรงกลั่น โรงกลั่นน้ำมันติดแม่น้ำเจ้าพระยานะ
อืมนู่นก็เป็นฝั่งไอ้โกดังเป็นไอ้อะไรวะ คล้ายๆกับ พวกตู้คอนเทนเนอร์แต่ไม่ใช่นู่นหรอก
แม่น้ำเจ้าพระยาโอ้โห นู่นเลยแม่น้ำเจ้าพระยา ซูมไม่ถึง แม่น้ำเจ้าพระยาสะพานอันนั้นสะพานเลยที่เรามองเห็นสะพานกรุงเทพ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ ดูก่อนออกมาขับต้อง